ค่ะ
ล่าสุดมันเหมือนแบบว่ามีคนเกาหลีชื่นชมเราชื่นชอบเราจริงหรือเปล่าเอ่ย
เป็น
เป็นแฟนคลับเกาหลี
อ๋อ
อืม
ก็ปอยได้ยินมาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าตามจนถึงแบบเออตามไปทุกที่ที่แบบเราไปหรืออะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อจริงๆแล้วเขาก็แบบว่าพยายามที่จะ add เอ่อ
ไม่ต่ำนิดนึงค่ะ
คือใครที่มาคอมเมนต์ปอยใน Instagram ที่ดูเหมือนเพื่อนกันนะคะเขาก็จะไป follow แล้วก็เหมือนไปขอ
อืม
contact เบอร์โทรปอยเอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าปอยอยู่ที่ไหนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อ่าอ่า
แล้วบางครั้งปอยไปเอ่อเอ่อไปถ่ายแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะทราบแล้วก็โทรไปที่โรงแรมอะไรเงี้ย
อืมเห็นว่าชอบจนถึงแบบว่าอยากมีสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่าแบบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่เคยได้ยิน
อืมอืม
นะคะคิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะคะ
แต่เขาไม่ได้มีแบบว่าลวนลามหรือว่าอะไร
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
ลาม
ถึงขั้นติดตามหนักมากไหมคะปอย
อืม
ก็เอ่อคือปอยก็สลับปอยปอยเฉยๆนะคะปอยก็รู้สึกดีใจแต่ว่าปอยเกรงใจเพื่อนๆเพราะว่า
อืม
เขาก็จะไปเอ่อรบกวนเพื่อนๆเราทุกคนเลยว่า
อืม ค่ะ
ช่วยส่งรูปช่วยเอ่อคือตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปอยเองก็จะบอกเพื่อนๆว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขายังไม่ทันทำอะไรแต่หากเขาทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าเขาอยากได้เราเป็นแฟน เออ
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็
ตามคอมเมนต์เนี่ย
คงไม่ได้
เรามีโดยส่วนตัวมีเข้าถึงเรามากขนาดไหนไหมคะ
คือเข้าถึงไม่ได้อยู่แล้วค่ะยกเว้นว่าเอ่อยกเว้นว่าเขาจะทราบว่าเราไปที่ไหนแต่ส่วนใหญ่นี่ก็เป็นความลับอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนตัวเรากลัวหรือ
อืม
เออกลัวไหม
กังวลไหมครับว่าเขาแบบจะตามเราแบบ
ปอย คือปอยค่อนข้างที่จะแบบ safe เรื่องพวกนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วจริงๆกลัวไหมคือเรา safe แล้วอะค่ะไม่ไม่ค่อยกลัวค่ะ
อือหือ
เราป้องกันขนาดไหนคะปอย
อืม
คือปอยก็จะเป็นความลับอะค่ะเวลาเราจะทำงานที่ไหนก็ จะต้องเอ่อชัวร์ว่าที่นั่นคือ private จริงๆยกเว้นว่าที่ที่แบบอย่างเช่นอีเวนต์อย่างเงี้ยได้เพราะว่าเรามีคนดูแล
เป็นเป็นกลุ่มหรือว่ายังไงคะ เพราะว่าเหมือนเขาก็ยกเราให้เป็นเหมือนแบบ
จริงคนในกลุ่มนั้นใช่ไหมคะก็เห็นว่าเป็นกลุ่มแต่เป็นกลุ่มเล็กนะคะไม่ใหญ่มากค่ะสี่ห้าคน
กระเทย อ่าอ่า ใช่ เห็นบอกว่าเหมือนยกให้เราเป็นคนแบบสวยที่สุดเป็นเพศที่สามที่สวยที่สุดในโลก
ก็ดีสิคะถ้าเป็นอย่างนั้น
เออ
<laughs> อย่างนั้นขอบคุณค่ะดีใจค่ะ
อืมอือหืออือหือแต่ว่า
แต่ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยเจออะไรแปลกๆจากเขาเลยใช่ไหมครับ
ยังค่ะก็ขออย่าให้เจอนะคะ <laughs> ภาวนาอย่าให้เจอค่ะ
<laughs> อืมอืม
ช่วงนี้ก็ดาราหลายคนก็กระทบเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะ
โดน อ่ากลัวไหมคะส่วนตัวเรากลัวแบบว่า
ปอยอย่างที่บอกค่ะว่าปอยค่อนข้างที่จะป้องกันแล้วก็ safe เรื่องพวกนี้พอสมควรดังนั้นไม่ค่อยหวั่นอยู่แล้วค่ะ
อือหือ อืมอืมคนใกล้ตัวล่ะคะมีแบบแบบผลกระทบอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าสำหรับคนสนิทกับเรา
เอ่อ จริงๆคนใกล้ตัวเราก็เขาก็แค่แบบตกใจเพราะเขาไม่ได้เอ่อชินเหมือนเราอะนะคะปอยก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรมีคนชื่นชอบดีกว่ามีคนไม่ชอบแล้วก็จริงๆทีมงานฮ่องกงอะค่ะบริษัทที่ปอยเซ็นสัญญาด้วยเขาก็มีคนดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าการทำงานที่นู่นกับที่นี่อะค่ะก็จะแตกค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ อืม
ถึงกับมีการ์ดป้องกันเยอะเลยไหมคะรอบตัวเรา
แค่สอง <laughs> สองคน
อ๋อ อ่าอัปเดตหัวใจนิดนึงค่ะหายไปนานยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมจะมีใครเหมือนเดิมค่ะก็
อืม
ก็ตั้งหน้าตั้งใจโอ้โหไม่เข็ดเลย
เข็ดหรือว่ายังไงคะ เออ
<laughs> แต่ว่าปอยก็ยังรู้สึกว่าตอนนี้ปอยยังสนุกกับการ
ทำงาน
ทำงานแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรายังอายุยังน้อยยังทำงานได้อีกเยอะค่ะ
อืมมีใครเข้ามาบ้างไหม
ไม่พร้อมจะมีใคร
อันนี้คือวนเวียนวนเวียนวนเวียนต่างประเทศไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคราวนี้กลับมานานไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ โอ้ เอ่อไม่นานค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ
อืม อืม
เอ่อ ก็ไม่ได้ไปที่เอ่อไปสวีทกับครอบครัวค่ะ
อืม
ก็ไปกับครอบครัวค่ะ
อืมแสดงว่ายืนยันว่าตอนนี้เราหัวใจเรายังโสดเนาะ
ใช่ไปยังไม่พร้อมจะมีใครค่ะ
อืม
หันไปทุ่มเวลาให้กับทางนู้นมากกว่าทางนี้ไหมคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
หันไปทุ่มเวลาให้กับทางนู้นมากกว่าทางนี้ไหมคะงาน
ใช่ค่ะตอนนี้ปอยต้องให้เวลาทางตอนนี้มีภาพยนตร์มาแล้วสองเรื่องค่ะมีเอ่อหนังจีนโบราณแล้วก็มีหนังของคุณออกไซแปงอ้อสามเรื่องขอโทษค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเอ่อฆาตกรโรคจิต
ไปถ่ายมาบ้างยัง
กำลังจะต้องไป fitting ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องแปลบท จีนเป็นไทยแล้วก็อ่านบทยาวมากเลยค่ะ
อืม งานค่อนข้างเยอะ
ใช่คือเราเซ็นสัญญากับเขาแล้วอะค่ะก็ต้อง commit กันในเรื่องของการแสดงค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยว
หนุ่มๆที่นู่นเป็นจะใช้สเปคเราไหม
เอาจริงๆนะปอยยังไม่มีโอกาสได้ไปเดินอะไรแบบที่ท่องเที่ยวของฮ่องกงเลยอะค่ะคือไปก็ทำงานแล้วก็กลับโรงแรม
อือหือ
เอ่อสเปคไหมก็ ยังไม่เจอ
ความความนิยมของเราที่นู่นนี่เป็นไงบ้างคะดีขึ้นเรื่อยๆไหมเอ่ย
เอ่อ feedback ก็จริงๆแล้วเราก็มีบริษัทดูแลในเรื่องของ
อืม
research ตรงนี้นะคะก็จริงๆเขาก็ต้องวัด feedback ตลอดเวลาตอนนี้ก็คือเขาก็พยายามทำ พี อาร์ ในภาพลักษณ์แล้วก็ผลงานของเราอะนะคะก็
อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ